ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านคลอง ยี่สิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน และประชาธิปไตยในโรงเรียน สภานักเรียนคือ สภานักเรียนเป็นกิจกรรมหนึ่งของนักเรียน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยพัฒนาโรงเรียน ตามกระบวนการนิติธรรม และกิจกรรมที่ปลูกฝังทัศนคติค่านิยม ความเป็นประชาธิปไตย เป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติ เป็นต้นกล้าประชาธิปไตยที่มั่นคง แข็งแรง ของสังคมไทย
ที่มาของสภานักเรียน โรงเรียนบ้านคลอง ยี่สิบสี่ มีภารกิจในการปลูกฝังวิถีประชาธิปไตยให้กับนักเรียน โดยสนับสนุนให้นักเรียนได้มีกิจกรรมการเรียนรู้กระบวนการประชาธิปไตยที่ได้ปฏิบัติจริงในรูปแบบการเลือกตั้งผู้แทนนักเรียน
สวัสดีค่ะ พวกหนูสภานักเรียนโรงเรียนบ้านคลอง ยี่สิบสี่ ได้รับการเลือกตั้งแบบกระบวนการประชาธิปไตยค่ะ
โครงสร้างและองค์ประกอบของสภานักเรียน
ประกอบด้วย ประธานสภานักเรียน รองประธานสภานักเรียน และกรรมการนักเรียน
หน้าที่ของสภานักเรียน หนึ่ง ดูแลทุกข์สุขของนักเรียนและร่วมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน สอง รับผิดชอบงานและกิจกรรมต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากโรงเรียน สาม เสนอความคิดเห็นต่อโรงเรียนในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนและเพื่อพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ สี่ วางแผนดำเนินงานกิจกรรมต่างๆร่วมกับครูที่ปรึกษา
ห้า ปฏิบัติงานโดยไม่ขัดแย้งกับระเบียบหรือข้อบังคับอื่นใดของทางราชการ พร้อมทั้งต้องรักษาศีลธรรม วัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม หก คิดริเริ่มโครงการที่เป็นประโยชน์ สามารถปฏิบัติได้จริง และส่งผลต่อการพัฒนาโรงเรียน การสร้างความเข้มแข็งให้แก่สภานักเรียน
ดำเนินงานสภานักเรียนเปรียบเสมือนเวทีสำหรับฝึกให้นักเรียนเป็นนักประชาธิปไตยอย่างแท้จริง คือ รู้จักการเป็นผู้ให้ ผู้รับ ผู้นำ และผู้ตามที่ดี มีความรับผิดชอบในหน้าที่ และเป็นประโยชน์ในการปกครอง โดยช่วยแบ่งเบาภาระของครูไว้เป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นอีกกิจกรรมส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้และเข้าใจวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย
โรงเรียนบ้านคลอง ยี่สิบสี่ ขอขอบคุณค่ะ